สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าลองท้ารวยนะครับ กับผมใหม่อาสาชลียหาครับ
และดิฉันสวิตรีลอยสูงวงค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่นะคะ วันนี้ค่ะ ชาวเกษตรกรและชาวสวนนะคะ ห้ามพลาดค่ะ บางท่านนะคะอาจจะประสบปัญหานะคะกับการทำสวนของท่านค่ะ อาจจะพืชออกผลไม่ได้เต็มที่ วันนี้ค่ะ บริษัทจอยแอนคอยคอร์ปอเรชั่นของเรานะคะ ได้เล็งเห็นถึงปัญหาต่างๆ เหล่านี้ค่ะ เราจึงมีผลิตภัณฑ์นะคะ ที่มีชื่อว่าเฮอร์บากรีนค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ มีความพิเศษยังไง เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์นะคะ ที่จะมาพูดคุยและให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ ขอต้อนรับนะคะ คุณไพฑูรย์สนิทนวลค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าพี่เอียงแล้วกันนะครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ครับก่อนที่เราจะพูดคุยในประเด็นของเรื่องเฮอร์บากรีนะครับ วันนี้ผมมีหนังสือพิมพ์ที่ เขียนใน Post Today นะครับบางกอกโพสต์นะครับ มันเขียนว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ help our farmers save themselves หรือว่ามันจะมี quote สั้นๆว่า how can Thailand be kitchen of the world if the farmer continue to poison themselves year after years แปลว่า เมืองไทยเนี่ยเป็นครัวโลกใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วทุกครัวโลกเนี่ย มันทำยังไงเพราะว่าการที่เขาทำไร่ทำนาเนี่ยเขาใช้สารเคมีเยอะ
ค่ะ
ในหนังสือเขาบอกว่า มันจะทำให้เราเนี่ยชีวิตไม่ดี
ค่ะ
สุขภาพไม่ดี
ค่ะ
เรียกง่ายๆว่าชาวนาเนี่ยจะอายุสั้นขึ้น
อืม
ใช่
จากการที่ว่าใช้สารเคมีเพื่อให้นาข้าวเนี่ยออกผลผลิตได้ดีขึ้น
ใช่
ทีนี้ว่าวันนี้เฮอร์บากรีนเนี่ยค่ะ เรามีวิธีแก้ปัญหาเหล่านี้ยังไงบ้างคะพี่เอ็ม
ค่ะ
ครับ
นะคะ ก็ดีเลยค่ะ พอดี ในส่วนของคอลัมน์ตรงนี้นะคะ
ครับผม
ก็บอกว่าช่วยให้เกษตรกรประหยัดด้วย
ประหยัดด้วย
ตัวเกษตรกรเองด้วยนะคะ
อืมค่ะ
ครับ
ส่วนหนึ่ง ทีนี้เรามามองถึงว่าจากการที่เฮอร์บกรีนเราก็ได้ออกพื้นที่นะคะ ออกพื้นที่มาทั่วทุกภาคของประเทศไทยอะไรบ้างที่เราได้พบเห็นนะคะ
ค่ะ
ก็เรื่องของ ผลิตภัณฑ์ต่างๆ มากมายเหลือเกิน
ค่ะ
ในการใช้ กับเกษตรกรเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้เพิ่มผลผลิตเพื่อที่จะลดปัญหาพวกยาฆ่าแมลงอะไรต่างๆ
อืม ใช่
สารเคมีอะไรต่างๆ ล้วนแล้วแต่นำมาใช้เพื่อ
ค่ะ
จะแก้ปัญหาตรงนี้ไปนะคะ
ค่ะ
ซึ่งอย่างภาพตรงนี้นะคะ อย่างภาพตรงนี้ชัดเจนมากเลยนะคะ
ครับ
อันนี้ถามว่ามากมายเหลือเกินนะคะ
อืม ค่ะ
มากมายแล้วก็สิ้นเปลืองนะคะ พร้อมทั้งค่าใช้จ่ายแล้วก็ปลอดภัยไหมประหยัดไหม
ไม่
ไม่เลยนะคะ
ไม่นะครับ
คือจริงๆมันอันนี้มันจะแยกเป็นแต่ละแบบละแบบละส่วนว่าอันนี้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ไม่เลย ใช่ค่ะใช่ค่ะไม่เลยนะคะ ทีนี้เราก็มาพูดถึงว่า เอ๊ะเราทำยังไง
ค่ะ
ส่วนที่ว่าใช้ช่วยให้เกษตรกรทางบ้านเราเนี่ย ประหยัด
อืม
แล้วก็ได้ผลผลิต
ค่ะ
มากขึ้น
แล้วก็ช่วยประหยัดเวลาด้วย
ใช่ค่ะไม่ใช่เฉพาะแค่นั้นยังต้องปลอดภัยด้วย
ครับ
อืม
สำหรับ ชีวิตทุกชีวิตแล้วก็
ค่ะ
สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
ค่ะ เรียกได้ว่าจะต้องรักษาสภาพสิ่ง
จะได้ลดลงค่ะ
คือ
แวดล้อม
ใช่ค่ะ
ต้องไม่มีสารพิษหรือมลพิษ
ด้วย
ใช่ค่ะ
ต่างๆเคมีนี่ไม่ใช่เลย
อืม
นี่เลยค่ะตอนนี้เราก็
ฟังแล้ว
จะมาโน้มมาถึงเข้ามาถึงผลิตภัณฑ์ของเรา
อ่า
ค่ะ
ซึ่งเป็นเฮอร์บกรีนนะคะ
ครับ
ค่ะ
เฮอร์บกรีนเนี่ยลดตรงนี้ได้ไหม
อืม
แน่นอนนะคะลดแน่นอนเคมีต่างๆแล้วก็อะไร
อืม
สารที่ใช้ยาฆ่าแมลงทั้งหลายนะคะเฮอร์บกรีนสามารถที่จะลดได้ถึง
ครับ
80% เลยเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์ต่อเนื่องนะ
โอ้
อืม
คะใช้ต่อเนื่องไม่ใช่เท่านั้นนะคะยังสามารถที่จะฟื้นฟูสภาพที่ถูก
อืม
โรคพืชโรคแมลงต่างๆทำลาย
อืม
ครับ
ได้ด้วย
ค่ะ
นะคะฟื้นฟูสภาพได้เร็วด้วยนะคะเพราะอะไรก็เฮอร์บกรีนเนี่ยค่ะ เป็นธาตุอาหารพืชที่เป็น 100% ธรรมชาตินะคะ
อืมเรียก
อืม
100% ธรรมชาติ
ได้ว่า 100%เลยค่ะพี่
ใช่ค่ะ
ไม่มีอะไรแบบว่า
ไม่มีสารพิษค่ะ
นิดนึงไม่มีเลย
ไม่มีเลยค่ะเพราะว่า
ค่ะ
ก็แหล่งวัตถุดิบแหล่งผลิตของเราก็มาจากแร่แคนไซต์นะคะอันนี้
ครับ
อืม
100% ธรรมชาติแท้ๆ
ซึ่งก็มาจากธรรมชาติอยู่แล้วค่ะ
ถูกค่ะแล้วก็ผ่านขบวนการผลิตที่
อืม
วัฒกรรมเทคโนโลยี
ค่ะ
เป็นธรรมชาติ 100%
เป็นนาโนใช่ค่ะเป็นขนาดนาโนอนุภาค
ธรรมชาติ 100% ครับ
อืมอันเล็กมากอนูเล็กมากค่ะ
เล็กๆเล็กมากเล็กมาก ซึ่ง สิ่งที่สำคัญกว่านั้นนะคะมีธาตุอาหารพืชที่เป็น องค์ประกอบหลัก
อืม
แคลเซียมคาร์บอเนตแล้วก็แมกนีเซียมคาร์บอเนตนะคะ
อืม คือจำเป็นกับพืชมาก
ใช่ค่ะแล้วก็มีธาตุอาหารอื่นที่มีความสำคัญจำเป็นต่อพืช
อืม
ๆค่ะ
อย่างมากนะคะธาตุอาหารซึ่ง
ครับ
มีอะไรบ้างทองแดงสังกะสีแมกนีเซียมโซเดียม ฟอสฟอรัสโพแทสเซียมอะไร
ค่ะ
ครับ
พวกนี้ต่างๆล้วนแล้วแต่พืชต้องการนะคะ
อืม
ซึ่งก็คืออยู่ในหนึ่งเดียวนี่แหละ
ค่ะ
แล้วก็
รวมอยู่ในเฮอร์บากรีนนี้เลย
รวมอยู่ในเฮอร์บกรีนหนึ่งเดียวโดยที่ว่าไม่ต้องปวดหัวไม่ต้องวุ่นวายที่จะมองหาว่าตัวไหนที่จะมาฟื้นฟูตัวไหนที่จะเพิ่มผลผลิต
ค่ะ อืม
คือและถ้า
ตัวไหนที่จะทำให้โตให้
ครบถ้วนเลยว่างั้นเถอะครับผม
ใช่ค่ะใช่ค่ะตรงนั้น
เอียแล้วทีนี้ว่าเฮอร์บากรีนเนี่ยเป็นการฉีดพ่นทางใบแล้วอย่างเงี้ยทางดินเนี่ยจำเป็นต้องได้รับปุ๋ยไหมหรือว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
ทางใบอย่างเดียวก็คือพอเลย
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะคำถามนะคะพืชทุกชนิดนะคะต้องการทั้งสองทาง
ค่ะ
ทั้งทางใบแล้วก็ทางดินนะคะส่วนเฮอร์บกรีนเนี่ยมันจะเป็นธาตุอาหารที่เหมาะสำหรับให้ทางใบนะคะให้ทางใบแล้วสามารถที่จะใช้ได้โดยการฉีดพ่นเข้าทางใบและลำต้นได้ด้วยในขณะเดียวกันและก็ลงดินได้ด้วยนะคะมันจะทำให้
ครับ
อืม
สภาพ ของดินจากการที่เป็นกรด ปรับระดับขึ้นมาได้ระดับหนึ่งด้วยนะคะ
ค่ะแล้วเวลาลงดินนี่คือต้องผสมน้ำเหมือนกันละลายน้ำเหมือนกันอ
ผสมน้ำพ่นนะคะคือขณะเดียวกันืที่เราพ่นใบพ่นต้นก็พ่นลงพื้นดินได้ด้วย
ม
อื
นะคะ
ม
โดยเฉพาะตอนนี้เราขออนุญาตพูดถึงเรื่องของยางพารานั่นแหละ
ครับ
ค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นลักษณะพิเศษที่เฮอร์บกรีนประยุกต์ใช้พ่นลำต้นแล้วก็
อืม
ลงดินนะคะ
ก็คือยางพาราเรานี่ก็ดีมากเลยกับเฮอร์เบอร์กรีนี่
ค่ะ ค่ะตอนนี้ทั่วทุกภาคของประเทศไทยก็ว่าได้เลยเริ่ม ใช้กันมาตั้งแต่เรามีผลิตภัณฑ์เฮอร์บกรีน
ครับ
อืม
ใน
ใน
ในวง
เครือข่ายในตลาดใช่ค่ะ
ตลาดใช่ไหมคะค่ะ ก็เริ่มที่จะหันมาใช้ตัวนี้กันเยอะแล้ว
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของพี่นี่ใช้ได้ทุกหมวดหมู่หรือทุกชนิดของเกษตรกรรมเลยป่ะครับ
ค่ะ ทุกชนิดของพืชเพาะปลูกนะคะทุกชนิดเลยค่ะ
ครับ ทุกชนิดเลย
ไม่ว่าจะเป็นที่ถูกทำลาย
ค่ะ
ครับ
หรือใช้ตั้งแต่เริ่มต้นเพาะปลูกมันจะมีคุณสมบัติทำให้ มีการต่อต้าน ในเรื่องของโรคพืชและแมลงได้เป็นอย่างดี
ค่ะ
ครับ
นะคะ
อืม
ค่ะ
แล้วในส่วนของนี้เร่งการเจริญเติบโตด้วยไหมครับ
ค่ะ
ผลผลิตเพิ่มไหมยังไงครับ
อ๋อโอเคนะคะเฮอร์บกรีนจุดเด่นๆเมื่อใช้นะคะโอเคข้อแรกเนี่ยฟื้นฟูสภาพดีมากนะคะแล้วก็เรื่องของ
ครับ
ต่อต้าน โรคพืช
ค่ะ
โรคแมลงต่างๆนอกจากนั้นยังทำให้การเจริญเติบโตของพืชเนี่ยโตเร็ว
อืม
มีภูมิต้านทานดีแล้วก็ทำให้พืชไม่เครียด
อืม อ
นั่นหมายความว่าการออกดอกออกผลเนี่ย
ืม ก็จะดี
ดีแล้วก็ทำให้มีปริมาณที่
เยอะด้วย มาก
เยอะขึ้นมากขึ้นแล้วคุณภาพดียิ่งขึ้นนะคะ
อืม เหมือนแบบว่าออกผลได้เต็มที่ว่างั้นเถอะ
ค่ะ
อืมพี่ยังคะอีกถามนิดนึงไม่มีสารเคมีแล้วทำไมถึงกันแมลงได้
ก็คือในส่วนนี้นะคะเรามองว่า ธาตุอาหารต่างๆที่อยู่ในเฮอร์บกรีนมันมากนะคะมันมีมากตั้งหลายอย่างตั้ง8อย่าง9อย่างเมื่อใช้ไปจะทำให้โครงสร้างของพืชเนี่ยเขามีความเจริญเติบโตแล้วเขาแข็งแรงนะคะเขาแข็งแรงอะไรก็แล้วแต่ที่มีความแข็งแรงเนี่ยแมลงต่างๆก็จะไม่ค่อยได้เข้ามาทำร้ายเท่าไหร่แมลงเนี่ยจะชอบมองหา
อืม อืม พืชที่อ่อนแอ
พืชที่อ่อนแอกว่าใช่ไหมคะ
อ๋อเรียกได้ว่าเหมือนคนเราก็คือเหมือนมีภูมิคุ้มกั่นดี
ใช ใช่ค่ะ
อืม
โรคภัยก็จะมาเยือนไม่ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
ก็เลยไม่
ค่ะนะคะ
เปรียบเทียบกัน
ตอมใช่ไหมครับ
ก็คือเขาจะไปเลือกทำลาย
อืม
ที่อ่อนแอกว่าก็เหมือนคนเราใช่ไหมคะเมื่อคนเราอ่อนแอไปไหนอะคะไปหาคุณหมอไปโรงพยาบาลอย่าง
อืม อืมใช่ใช่ ไม่แต่บางใช่แต่บางที
อืม
เงี้ยเหมือนกันค่ะ
เราไม่รู้ไงเพราะว่าพืชพูดไม่ได้แต่ทีเนี้ยว่าจริงๆแล้วชีวิตของพืชตั้งแต่การเจริญเติบโตเนี่ยเปรียบเหมือนคนเราเลยเนาะพี่ยังเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเหมือนกันกับเราเวลาไม่สบายก็จะโวยวายเ
อืม ครับ
ค่ะ
หมือนกับต้นไม้กับแมลงเนี่ยแมลงก็จะจ้องหาต้นไม้ที่อ่อนแอแต่แมลงเนี่ยก็อาจจะส่งสื่อสัญญาณอะไรบางอย่างที่บอกว่าไม่ไหวแล้วอ่อนแอเนี่ยค่ะสองอย่างเนี่ยมันจะ
อืม
มันจะลิงก์มันจะเข้ากัน
ลิงก์เข้าหากันใช่ค่ะ
คือมันจะจูนกันใช่ไหมครับเรื่อง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นอกจากเรื่องแมลงแล้วเนี่ย
ค่ะ
เรื่องอะไรที่เฮอร์บากรีนมีความสมบัติเป็นพิเศษมากเลยครับ
ก็คือส่วนที่พิเศษมากสำหรับเฮอร์บกรีนก็คือ จุดเด่นนะคะ
ครับ
หนึ่งเดียวเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้ตั้งแต่เริ่มปลูกเริ่มเพาะปลูกจนเก็บเกี่ยว
ครับ
อืม
โดยที่ไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องปวดหัวไม่
อืม
อืม
สิ้นเปลืองและประหยัดข้อสำคัญท้ายสุดเนี่ยในเรื่องของผลผลิต
อืม
อืม
นะคะผลผลิตจะมากขึ้นกว่าที่เคยเกิดที่ได้มาก่อนที่จะมาใช้เฮอร์บกรีนนะคะ
ค่ะ พี่เอี้ยงบางทีคุณผู้ชมทางบ้านฟังแล้วอาจจะไม่เชื่อว่าแบบแค่กล่องเล็กๆแค่เนี้ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะจริงแบบที่พี่เอี้ยงพูดหรือ
ใช่
ค่ะ
เปล่าคือว่าแค่กล่องเดียวแล้วคือคุณไม่ต้องใช้ตัวอื่นเลย
ค่ะ ตรงนี้จะบอกว่าที่ไม่ได้ใช้ตัวอื่นเพราะว่าธาตุอาหารหลายๆอย่างที่อยู่ในนี้นะคะ มันจะมีแคลเซียม คุณสมบัติคือทำการยืดตัวของเซลล์การป้องกันโรคติดต่อนะคะแมกนีเซียมไอออนที่สำคัญต่อการสร้างคลอโรฟิลทำให้มีสีเขียว
อืม อ
อืม
ใช่ไหมคะซิลิคอนนำสารอาหารฝังตัวในผนังเซลล์ให้ป้องกันการตึงเครียดของพืช
ืม อ
พืชืเมื่อไม่เครียด
ม
เขาก็เก็บทุกอย่างไว้กับธรรมชาติกับต้นของเขาใช่ไหมคะไม่สลัดดอกไม่สลัดใบอะไร
อื ม
อืม
ทิ้งแล้วก็ผลผลิตก็ไม่สูญเสียใช่ไหมคะ
ค่ะ เรียกว่าเฮอร์บากีนเนี่ยเป็นนวัตกรรมใหม่จริงๆที่ทำออกมาแล้วเป็นอนูที่เล็กมากๆแล้วก็ยังแบบสามารถครอบคลุมแล้วคุณใหม่คือ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มันคุณสมบัติฟังแล้วมันเหลือเชื่อ
ค่ะ
ใช่คนฟังอาจจะแบบเฮ้ยใช่เหรอกล่องเล็กๆแค่นี้ใช้ได้กี่ไร่นะครับพี่ยัง
10 ไร่ถ้าเป็นพืชนะคะแต่ถ้าเป็นผักได้20
10 ไร่
ไร่ต่อ1กิโล
โอ้โหเยอะนะ
ไม่น่าล่ะเห็นบางท่านซื้อไปบอกว่ากล่องนึงเนี่ยเมื่อไหร่ฉันจะใช้หมดคือว่า
ค่ะ
อืม
คือเหมือนว่ามันใช้ได้
เยอะเกิน
เยอะมาก
ค่ะ
คือเยอะมากใช้ได้นานมากด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เพิ่มผลผลิตเยอะด้วย
ค่ะ
คือว่ากล่องเดียวเนี่ยใช้แล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะต้องเปลืองหลายๆกล่อง
อืมอืม
กับไอ้ทุกอย่างที่เราซื้อมารวม3อย่าง4อย่างถูกป่ะคะแต่อันเนี้ยกล่องนึงเนี่ยรวมแล้วยังใช้ได้นานอีก
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าน่าลองเนาะ
คุ้มค่าคุ้มค่าผมใช้คำว่าคุ้มค่าดีกว่าเพราะว่าลงทุนต่ำนะครับผลผลิต
ค่ะ
คือ
สูง
มันน่าเสี่ยงที่จะลองอ่ะพี่แยงมันน่า
อืม
ค่ะ
ที่จะแบบดูว่ามันดีจริงหรือเปล่า
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะคือมันน่าลองมันน่าลองแต่ตอนเนี้ย
มันน่าลองอ่ะ
หลายๆหลายๆเกษตรกรที่นำผลิตภัณฑ์เราไปใช้วันนี้มีมายืนยันนะคะ
อืม
อืม
ยืนยันแน่นอนว่าใช้แล้วได้ผลดีเกินที่คิดไว้ด้วยซ้ำนะคะวันนี้
อ่าฮะ อืม
อืม
ก็จะมีหลายๆท่านมาแชร์ประสบการณ์มาเล่าให้ฟังว่าใช้เฮอร์บกรีนกับพืชตรงเนี้ยแล้วผลเป็นยังไงบ้างอะนะคะ
ครับ
พี่ยังคะและอย่างตัวอย่างเนี่ยถ้าสมมติว่า คุณผู้ชมบางท่านอาจจะประสบปัญหาอยู่
ค่ะ
กับ พืชสวนของเขาอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราจะสามารถฉีดใช้เฮอร์บากินได้ในกลางคันเลยหรือเปล่าคะ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะแต่ก็สิ่งที่ต้องระวังนิดนึงก็คือว่าให้ดูย้อนหลังไปนิดนึงว่าก่อนหน้าที่ว่าพืชของท่านมีปัญหาท่านใช้อะไรอยู่ถ้าเป็นพวกสารเคมีอะไรต่างๆพวกนี้ก็คือให้เว้นระยะช่วงหนึ่งไปก่อนสัก1
ค่ะ
อาทิตย์แล้วค่อยใช้เฮอร์บกรีนฟื้นฟูสภาพืนะคะ
อืม อ มคือให้มันเจือจางสารพิษไปก่อน
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วค่อยใช้เฮอร์บกรีนนะคะ
อืม
ก็ใช้ไม่ยากนะที่ผมฟังดูใช้
ค่ะ ง่ายสะดวก
ง่ายมาก
ค่ะ
คนที่เอาไปใช้แล้วทุกวันนี้ที่เขาใช้เบอร์กินเขามีเขาพูดว่ายังไงบ้างครับใช้ง่ายไหมใช้ดีไหม
ค่ะ ก็หลังจากที่เกษตรกรเอาไปแล้วเนี่ยเขาบอกอ้าว ที่พูดมาเนี่ยได้ยินแต่พี่เอี้ยงอะพูดในทีวีว่าเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้แล้วตัวทางเกษตรกรเองได้นำผลิตภัณฑ์ไปใช้ก็บอกว่าก็จริงอย่างที่ว่านะคะ
อืม ครับ
อืม
จริงอย่างที่ว่า
เคยบ้างไหมคะที่ใช้แล้วแบบมีการโทรกลับมาต่อว่าแบบทำไมมันไม่เห็นได้ผลอะไรเลยอะ
อ่า
มีค่ะมียอมรับว่ามีทีนี้คำถามเราที่ถามกลับไปเนี่ยคืออย่างนี้นะคะเราเนี่ย
ไร มีอะคะ อืม
หลังจากที่ว่าเรามีข้อมูลว่าท่านใดที่ซื้อผลิตภัณฑ์เราไป
ใช่ ครับ
ใช้เราเนี่ย
ยินดีโทรปรึกษาอ่า
โทรถามโทรติดตามว่าเป็นยังไงบ้างใช้ผลิตภัณฑ์แล้วเป็นไงได้ผลยังไงบ้างถึงแม้กระทั่งที่บอกว่าไม่ได้ผลเราก็ยินดีที่จะรับฟังแล้ว
อืม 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 แล้วพี่เอ็มทำไงอะคะ
เราก็ถามแล้วที่ไม่ได้ผลเนี่ยใช้อะไรไปบ้างคะ
อืม ครับ
ใช้อะไรไปบ้างคะใช้ไปกี่อย่างเราก็จะถามคำถามนี้ตรงๆนะคะ
อืม อืม
ก็บอกว่าอ๋อเฮอร์บกรีนแล้วก็ผสมนี้ไปด้วยนั้นไปด้วยอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยเราชัดเจนแล้วว่า
อืมไม่ใช่
อ๋
มัน
ของเราคนเดียวใช่ไหมครับ
อ
ใช้หลายอย่างก็คือว่าถ้าใช้เฮอร์บกรีนก็
คือบางทีมันอาจจะไปทำปฏิกิริยาอืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็คือใช้เฮอร์บกรีนอย่างเดียวเราไม่แนะนำให้นำผลิตภัณฑ์ต่างๆนี่มาผสมใช้นะคะ
ค่ะ อืม
อืม
ก็คือเป็นอีกเคสหนึ่งนะคะที่เป็นตัวอย่างว่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ